โอ้ย สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาหาดักหนูครับ มาซะเย็นเลย ห้าโมงครึ่งแล้วครับ หลังจากที่ลุงเนตรมาดูหมายไว้เมื่อคลิปที่แล้ว วันนี้ลุงเนตรเลยจะมาดักหนู จะได้ตัวหรือเปล่าต้องไปลุ้นกันครับ ลุงเนตรใช้เหยื่อปูเผาเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลุงเนตรเผาปูก่อนครับ อากาศหนาวมากครับช่วงนี้บ้านลุงเนตรเริ่มเข้าหนาวแล้ว สาเหตุที่ลุงเนตรเผาปูนะครับ เพราะจะทำให้ ปูมันหอมหนูมันชอบครับ เสร็จแล้วครับ จะมืดเลยจะดักทันหรือเปล่าไม่รู้ครับ ลุย ตรงนี้ใช้กับฟันครับ เนี่ยครับ หมายที่มาดูไว้ครับ โอ้โหขุยครับ ขุยใหญ่เลยครับ ตรงนี้ใช้กับเหยื่อปูครับ ครั้งแรกของปีครับหมายนี้ รูนี้ต้องใช้กับดักสองอย่างเลยครับ ทั้งเหยื่อปูทั้งกับฟ้าผ่า ดูซิมันจะรอดไปทางไหน ตรงนี้อีกรูครับ หมายสวยมากครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวลุงเนตรจะให้ดูครับ สวยจริงๆหมายรูนี้ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ สวยมากครับหมายนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ผลไหมครับ กับหนีบตัวนี้ใส่ไว้หลังครับ กันพลาด เหยื่อปูเผาครับ จะได้ผลหรือเปล่า ต้องระวังมือด้วยนะครับเนี่ย อันตราย มืดเลยครับฝนก็ตก เดี๋ยวดักหลังนี้เสร็จก็พอครับ โอ้ยลอยมันคุย ฝนตกครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นด้วยกัน ลุงเนตรจะกลับบ้านก่อน ครับ เดี๋ยวเช้านี้เรามาลุ้น ยามกับดักหนูด้วยกันนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ถ้าไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ฝนก็ตกครับ อีกกี่วันไม่รู้ถึงจะหยุด ดอยนู้นมองไม่เห็นแล้วครับหมอกลงจัด เห็นนิดเดียว ดูหลังแรกที่ติดหรือเปล่า ไม่ลั่นครับ จะได้ตัวหรือเปล่าแบบเนี้ย มีความหวังตรงที่ มีขุยนะครับ หมายที่มีขุยตรงนั้นแหละมีความหวัง ถ้าไม่ได้ตรงนั้นก็ <laughs> จะเหี่ยว โอ้ ไม่ติดครับ ตรงนี้ลุงเนตรดักสามหลังนะครับ เอ้าหลังนั้นหายครับโอ้นู่นครับนู่น ติดครับติดโอ้ใหญ่เลย โอ้ยอย่างใหญ่เลยครับโอ้โห โอ้โหใหญ่มากครับหมานแล้วครับถือว่าประสบผลสำเร็จ หมายแรกของปีครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดู เดี๋ยวแกะก่อนครับแกะเชือกออกก่อน เจอเหยื่อปูเข้าไปครับ เสร็จเลยโอ้โหใหญ่มาก เป็นกิโลมั้งครับเนี่ยตัวเนี้ยใหญ่มากครับ พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จ ตรงนี้ดักไว้สามหลังนะครับเนี่ย นี่ไม่ลั่น หลังจากที่ลุงเนตรมาดูหมายไว้ครับ เมื่อคลิปที่แล้ว คลิปนี้มา เอากลับมาดัก ถือว่าสำเร็จครับ หมายแรกของปีอย่างใหญ่เลย จะหมานอีกหรือเปล่า หนึ่งหนึ่งแต้มนะครับ ครั้งแรกของปีครับ นี่อีกรูนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ดักสองหลังนะครับ เอ้า โอ้ลั่นครับ หลังนั้นลั่น กลับนี่ไม่ลั่นครับเนี่ย แต่กลับ ตัวนี้ลั่นครับนี่ โอ้หลุด หลุดครับหลุด ไปโดนยังไงนี่ โอ้ เสียดายครับ หลุด อืม นู่น เหยื่อปูกระเด็นไปอยู่โน่น โอ้รอยแหลกเลยครับ ไม่อยู่ถ้าจะตัวใหญ่ครับ หลุดไปตัวหนึ่ง เหลืออีกสองหลังครับ ลุ้น ว่าจะได้อีกสักตัวหรือเปล่า หลุดไปแต้มครับเสียดาย ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ นี่ก็ลั่นครับแต่หลุด โอ้โห ดูรอย ลั่นครับ นู่นลอยไปนู่น โอ้ยเสียดายครับหลุด หลุดไปสองตัวได้ตัวหนึ่ง เหลืออีกหลังเดียวครับไปลุ้นต่อครับ หลังสุดท้ายครับ ติดหรือเปล่า โอ้ยอะไรครับน่ะ ลุงได้ด้วยว่าหนู โอ้โห มดขึ้นเต็มเลย โอ้ติดครับติด แต่มดกินครับ โอ้ ตัวเล็กครับตัวนี้ สองแต้ม มดขึ้นเต็มเลย ครับ พามาดักหนูครั้งแรกของปี ถือว่าประสบผลสำเร็จครับได้สองแต้ม ตัวใหญ่มากครับตัวนี้เป็นกิโลนั่นแหละครับ หลุดไปสองตัวเดี๋ยวต้องมีแก้มือแน่นอนแบบนี้ หมายเก่าหมายเดิมของปีที่แล้วนะครับลุงเนตรลองมาดักดูถือว่าได้ผลครับไม่แห้วขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่เหมือนเดิมครับ คั่วเลยครับคั่ว